เอ้ยวันนี้ไหนขอเช็คเสียงนะฮะ ขอเสียง อะไรดี บ้านรักน้องเลียวหน่อยเร็ว โอ้โห รู้แล้วฮะขอบคุณมากๆนะครับรู้แล้วว่ารักกันขนาดไหนนะครับวันนี้น้องๆโอ้โหจากโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับน่ารักมากมาอะไรฮะ อยากตามไปบ้าน อะไรนะ ท่อนละยี่สิบ พี่โบครับ สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้าน ได้แค่นี้แหละแม่ยี่สิบ หยอกเล่นนะ อ่ะอะไรฮะ
ขอเพลงคนแบกรักให้สอง
นี่ขอมาคนแบกรักให้มาสองร้อย คุณยายคิดถึงหนูมาก โอ้โหแล้วเป็นคนยอมไม่ได้สิ อย่าโอ้ ห้าร้อยขอบคุณครับอุ้ยน่ารักมากวันนี้ คุณยายมาไม่ได้อยากมาไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งเพลงนี้ให้นะครับ โอ้โหแบกรักมาให้ด้วยน่ารักมาก เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เจ้าเก็บแค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวานเมื่อเราที่หมักไว้นานคงหวานจับใจ ขอบคุณครับ โอเคแล้วเนาะ